ครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้ทีมงาน EasyZone จะมาทำคู่มือการ Bypass mac Address นะครับ โดยที่ จะทำให้เครื่องที่มีการ Bypass mac ไม่ต้องล็อกอินนะครับผม วันนี้จะทำการ Bypass แบบ ip binding นะครับ ขั้นแรกก็คือเปิด Winbox ขึ้นมานะครับ เพื่อที่เชื่อมเข้ากับ Mikrotik เพื่อจัดการนะครับ ให้ท่านกดไปที่เมนู ไอ พี นะครับผม เมนู ไอ พี นะครับผม แล้วก็มาที่ Hotspot นะครับ Hotspot นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาดังภาพนะครับผม ให้ไปที่ ip binding นะครับ ครับผม ip binding ตัวนี้นะครับ เเมื่อมาที่ ip binding แล้วนะครับ ก็ให้กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดที่เครื่องหมายบวก ก็แสดง หน้าต่างขึ้นมาเป็น New Hotspot ip binding นะครับ เมื่อเราต้องการ bypass mac address ข้างไหนเราก็มากดที่ตัว mac address นะครับ อันนี้ผม copy mac address มาแล้วนะครับ ผมก็จะคลิกขวาขวาวางนะครับ ขวาวางนะครับ ครับ ก็จะเป็น mac address ตัวใหม่ที่จะ add เข้าไปนะครับ ในช่องอื่นๆก็จะมี ไอ พี address นะครับ อันนี้จะ add ก็ได้ หรือไม่ add ก็ได้ครับ หรือบางท่าน อาจจะมีเครื่อง ที่ต้องการกรอก ไอ พี เข้าไปก็ใส่เป็น ไอ พี address เข้าไป จะใส่ทั้งสองช่อง หรือว่าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับผม ได้มาที่เมนู Type นะครับ เมนู Type นะครับ ให้เลือกเป็น Bypass นะครับ ครับ Bypass เพื่อที่จะ Bypass mac address ตัวนี้ ให้ ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องล็อกอินนะครับผม แล้วเราก็กดโอเคครับผมครับ เพียงเท่านี้นะครับ mac address ที่เรา add เข้าไปก็จะสามารถ ออกอินเทอร์เน็ตได้ทั่วได้โดยที่ไม่ต้องมีการล็อกอินนะครับผมครับ คู่มือก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม